ครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็เรามาดูหน้าตาก่อนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบหน่วงเวลา แล้วก็แบบที่ติดมากับรถนะครับ ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมีแบบ manual แล้วก็มี off มี low แล้วก็มี high เลยนะครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ step การทำงาน ก็เดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนกันครับ ก็จะยุ่งยากไหมก็มารอดูกันครับ ตอนแรกนะครับ ในการเปลี่ยนนะครับ พวงมาลัยนะครับ จะอยู่แบบนี้นะครับ จะอยู่แบบตรงๆอย่างนี้นะครับ ก็เราทำการบิดกุญแจครับ ไปที่ตำแหน่ง on นะครับ แล้วก็ทำการ หมุนพวงมาลัยแบบนี้นะครับ สังเกตนะครับ จะมีน็อตอยู่ตรงนี้1ตำแหน่งนะครับ แล้วก็บิดมาทางซ้ายทางขวาอีกนะครับ สังเกตนะครับ ก็จะมีตรงนี้อีก1ตำแหน่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราสังเกตที่บริเวณด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวผม ไปถ่ายให้ดูครับ ด้านล่างนี้นะครับ จะมีอีก1ตัวนะครับ ก็ให้เราทำการ ขันน็อตนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวทำการขันก่อนนะครับ หลังจากที่ผมทำการขันน็อตเรียบร้อยนะครับ ก็จะหลุดออกมา อยู่3ตัวนะครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับ นี่นะครับ3ตัวนะครับ ซึ่งตัวข้างล่างผมถอดไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวสีขาวใสๆอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะขยับได้นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะขยับได้แล้วนะครับ ก็เราทำการ แกะออกนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ผมทำการ ง้างเจ้าตัวพลาสติกนะครับ ก็ทำการดึงลงมาเฉยๆนะครับ ก็จะหลุดแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ จะมีปลั๊กอยู่ตรงนี้2ตัวนะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นปลั๊กตัวเดียวกับที่เขาแถมให้มาแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ แต่ของเราครับทำการใช้ไขควงนะครับ ทิ่มไปเลยครับ ทิ่มลงไปนะครับ ทิ่มลงไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการใช้มือ ก็จะออกแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราสังเกตนะครับ สังเกตที่บริเวณตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จะมีตรงเขี้ยวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการใช้ไขควงนะครับ กดไปเลยครับ เดี๋ยวมันจะเด้งออกมานะครับ ทุกท่านอาจใช้ไขควงที่ยาวกว่านี้นะครับ ซึ่งของผมใช้เทสแลมนะครับ มันอาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ผมทำการกดไปแล้วนะครับ จะสังเกตว่าสามารถดึงได้แล้วนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็สังเกตนะครับ ของเดิมนะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ให้เรานำตัวใหม่นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ที่เราได้ทำการสั่งมานะครับ นี่นะครับ ใส่กลับเข้าไปได้เลยครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับจะเป็นแบบตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าใส่ไม่ได้นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการใส่ปลั๊กนะครับ ที่บริเวณด้านล่างนะครับ2ตัวนะครับ ก็จะมีตัวใหญ่นะครับ1ตัว เข้าบริเวณด้านขวานะครับ ช่องขวา แล้วก็ตัวเล็กนะครับ2สายนะครับ ก็ให้เข้าที่บริเวณด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ผมทำการประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ เอาข้างบนกับข้างล่างมาประกบกันแค่นั้นนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการนำน็อตนะครับ กลับมาใส่ที่เดิมนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการ ขันกลับได้เลยครับ ตัวที่2ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่3นะครับ ก็คือบริเวณด้านล่าง ตรงนี้นะครับ พวงมาลัยตรงนี้นะครับ ครับ หลังจากที่ผมทำการประกอบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองทดลองดูนะครับว่า ระบบต่างๆจะใช้ได้ไหมนะครับ ก็ เดี๋ยว ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบแบบแมนนวลก่อนนะครับ ผมจะทำการตบขึ้นนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ตบขึ้นอีกครั้งครับถือว่าใช้ได้นะครับ ที่ปัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ ผมจะทำการ ตบลงนะครับ1จังหวะนะครับ นี่นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ทำไมผมถึงต้องทำการเปลี่ยนนะครับ เป็นแบบหน่วงเวลานะครับ ก็ ปัญหาก็คือเวลาช่วงฝนตกนะครับ จำเป็นจริงๆครับจำเป็นที่ เราต้องใช้แบบตัวหน่วงเวลานะครับ ก็คือเราจะได้ไม่ต้องมาทำการ เปิดบ่อยนะครับ อย่างแมนนวลอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นของตัวเดิมนะครับ อย่างฝนตกปล่อยๆนะครับ ไม่ได้ตกแรงนะครับ คือมันจะมีระบบที่ว่าแมนนวลตัวเดียวนะครับ ที่เราต้องทำการตบขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ ยิ่ง <coughs> เราเดินทางไกลบ่อยๆนะครับ ก็จะทำให้เราทำการ ตบบ่อยนะครับ เปิดบ่อยก็จะทำให้เรา เหนื่อยแล้วก็เป็นอันตรายต่อการขับขี่ด้วยนะครับ ก็ผมก็เลยทำการซื้อเจ้าตัวแบบหน่วงเวลาแบบนี้นะครับ มาทำการเปลี่ยนไปเลยนะครับ จะได้จบไปนะครับ เรื่องปัญหา ตอนหน้าฝนนะครับ ก็สำหรับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการตั้งเวลานะครับ ก็ตั้งได้ 3 ระดับนะครับ ก็ระดับแรกนะครับ ก็จะเป็น ระดับ 3 วินะครับ 5 วิ แล้วก็ 7 วิ แบบนี้นะครับ ก็ เป็นอันเสร็จครับ ก็ถ้าหากคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์หรือว่ายังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านและก็ ท่านอื่นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าหากว่า ผมถ่ายไม่ดีหรือยังไงครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะพอดีผมไม่มีคนช่วย ถือกล้องนะครับ ก็จะสายๆบ้าง หรือไม่ก็ คลิปอาจจะไม่สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าหากมีปัญหาหรืออะไรก็สามารถสอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์หรือ ทักมาทาง Facebook ก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะทำอะไรก็ เดี๋ยวมารอติดตามรับชมกันครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ